นมัสการครับหลวงปู่ วันนี้ผมจะมาถามหลวงปู่ครับทิฏฐิมานะคืออะไรครับ
มัน โอ้ทิฏฐิมานะคืออะไร อ้าวอีกคนหนึ่ง
นมัสการครับหลวงปู่ วันนี้ผมจะมาถามหลวงปู่ครับ อุปทานสี่คืออะไรครับ
โอ้โหบอกอุปทานสี่ซะด้วยนะ
ไปไปฟัง
ในทัพโม โอ้ เด็กก็นาดเรา ตัวอายุสามขวบ
ถามเลย
สี่ขวบ นะ รู้จักคำว่าอุปทานสี่จำได้เอามาถามด้วย ทิฏฐิมานะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อ้าวต่อไปสังเขปสังเขปต่อไป คร่าวๆตอบสั้นๆนะ ทิฏฐิคือความเห็น ความเห็นความรู้ความเข้าใจ หรือใหญ่ๆเขา ก็หมายถึง ทฤษฎีเลย หมายถึงลัทธิเลยทีเดียวทิฏฐิเนี่ย ที่จริงทฤษฎีกับทิฏฐิมันคำเดียวกัน คำอันหนึ่งเป็นภาษาสันสกฤตอันหนึ่งเป็นภาษาบาลี นะ มันหมายถึงสภาพที่เรายึดถือ ยึดถือ ในความรู้ยึดถือในความเห็น ยึดถือในความเข้าใจ ยึดถือใน ลัทธิ ถือเป็นลัทธิ ลัทธิของเราเลย ยึดถือเป็นสิ่งที่เรา ถือว่าอันนี้แหละ เป็นความรู้ความเห็นความเข้าใจ เป็นยอด ถ้ายึดมั่นถือมั่นก็ถือว่าเป็น เป็นคำตอบตายตัวที่ ยังไงยังไงก็ไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงได้เป็นถึงขนาดนั้น ส่วนตัณหานั้น หมายความว่า กิเลสมันอยาก ก็แปลว่าความอยากเป็นกิเลสแท้ๆทิฏฐิก็กิเลส ก็เป็นความโง่ชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่มันต่างนัยยะกัน ตัณหาคืออาการของจิตเนี่ยมัน อยากอยากได้อยากเป็นอยากมี อยาก อย่างงู้นอยากอย่างนี้อยากโน่นนี่อะไรอยากต่างภาษาไทยอย่างนี้ตรงๆอยาก นั่นน่ะคือตัณหา ไอ้นี่แหละตัวสำคัญ นะเทวเจ้าท่านจะให้ ฆ่าหรือกำจัดอย่าให้มีอาการพวกนี้ในจิต ซึ่งมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลยเป็นเรื่องลึกซึ้งเป็นเรื่องสูงส่งที่สุดเลย นะ ซึ่งคนคิดไม่ถึงหรอกว่าเอ๊ะถ้าไปเลิกความอยากซะแล้วเนี่ย ไม่อยากอะไรไม่ต้องการอะไร มันจะไม่กลายเป็นคน ทื่อๆแข็งๆเฉยๆเดินเดิน อยาก นะ มีอีกคำหนึ่งคืออัตตา อัตตาคือตัวเรา อยากเนี่ยมันอยากแล้ว อยากได้อะไรก็แล้วแต่ หรือไม่อยากได้อยากทำลายก็ตาม มันเอาตัวตนเป็นหลัก เอามาให้ตัวตนอยากได้มาเป็น ของตนตัวตนหรือตัวตนอยากทำลายเขา เราก็จะได้ชนะเขาจะได้เป็นใหญ่กับเขา นะ อย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งมันเป็นภัยเป็นพิษมาก ตัณหาเนี่ยเป็นภัย นะ เพราะงั้นถ้าเราเข้าใจความหมายของ ตัณหาชัดๆแล้ว นะ มันเป็นความอยากที่มาให้ตัวตนหรือตัวตนเป็นเจ้าการที่จะต้องไป มันมีแรงผลักแรงดูด ที่เอาตัวตนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมัน คิดให้ดีว่าถ้าเผื่อว่าเรา อยากก็ต้องอยากอยู่นั่นแหละพระอรหันต์ก็อยากพระพุทธเจ้าก็อยาก พระพุทธเจ้า ตรัสรู้รู้ตัวเองว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ มารก็มาอาราธนาให้ตายซะ รู้แล้วก็ตายสิจบแล้ว พระเจ้าเฮ้ยเรายังไม่ตายหรอกเราจะต้องอยู่ ก็ยังไม่อยากตายอยากอยู่อยากเราจะต้องทำงานสร้างศาสนาให้คนได้รับความรู้ ทั้ง ฆราวาสทั้งอะไรทั้ง ทั้ง อะไรล่ะ
นักบวชเหรออุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกา ทั้งนักบวช นะเราจะต้องสอนให้รู้ธรรมะจนกระทั่งตั้งมั่นจนกระทั่งสามารถ สืบทอดต่อได้ซะก่อนเราถึงจะ ตาย มาร อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งก็เป็นความอยากแต่ความอยากของพระเจ้าไม่ได้มาให้แก่ตัวเองเลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนคนทุกคน ให้เกิดความอยาก แต่จะต้องอยากมาบำเรอตนเองไม่ว่าตนเองจะเอามา ให้ตนเองหรือไปทำร้ายผู้อื่น อันนี้แหละเป็นประเด็นนัยยะสำคัญของมัน เมื่อเราฆ่ากิเลสตัวที่มันหมายถึงมาเอาตัว ตัวเราเนี่ยเป็นตัวการ ถ้าไม่มีแล้วเราจะหมดกิเลสได้ เรียนรู้จริงๆศาสนาพุทธเจ้านั้นล้างได้พอล้างได้แล้ว กำจัดมันหมดไปจริงๆไม่มีแล้ว เราก็เป็นคนอยาก อยู่ไปอยากเพื่อทำงาน เพื่อผู้อื่นทั้งนั้นตัวเองไม่ต้องกังวลเลยตอนนี้ อยู่ได้ จะมีคนเลี้ยงไว้จะมีคนดูแลไว้ เจ็บป่วยจะมีคนช่วยดูแลรักษา นะ จะไม่มีอะไรกินอะไรอยู่เขาจะหามาให้หมดอะ มากจนเกินต้องการด้วย พิสูจน์ได้เลยอย่างอาตมาพิสูจน์มาถึงทุกวันนี้จริงๆเลย นะ เพราะการที่เราไม่เป็นเจ้ากี้เจ้าการที่จะไปทำเพื่อตนเองเนี่ย แต่เป็นเจ้ากี้เจ้าการ ที่จะทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยมันจึงไม่เป็นภัยต่อใคร สุดยอด ว่าจะอธิบายสั้นๆก็ยากพอสมควร
<laughs> ครับผม ในมือพระท่านมีอะไรครับ
มีคำถามใน เอส เอ็ม เอส เด็กหญิงไอ เด็กหญิงไอ เด็กที่นี่ใช่ไหม อ่า
ใช่ครับ
อ้าวเจ้าตัวของนั่งอยู่ในนี้ ลูกอยากถามว่าลูกอะมีลูกอะเนี่ยนะ โดนคนอื่นดุ หรือบ่น นะโดนคนอื่นดุหรือบ่นก็เฉยๆแต่ก็เอาไปปรับปรุงอยู่ แต่โดนพี่ว่าหรือสอน นะเอาไปปรับปรุงแต่ก็ยังโดนว่าโดนสอน ลูกก็ร้องไห้ ไม่ว่าพี่เขาจะพูดหรือบ่นเรื่องอะไรก็ตาม ลูกรู้สึกว่าลูกก็ไม่อ่อนแอนะคะแต่พี่เขาทำเอ๊ะ ทำไมลูกร้องไห้ตลอด
เข้าคิวเหรอ
ลูกอยากรู้ว่าลูกเป็นอะไรลูกก็งงกับตัวเองมากเลยค่ะ
อยู่ทำกลางรายการ
เออเนาะทำไมอ่ะ ตัวเองก็ว่าดีนะก็รับฟัง
แฟนจัดคิวให้
พี่ๆเขาว่าก็เอาไปปรับปรุงตัวเองอยู่ อ่า ก็ รู้สึกว่าตัวเองไม่อ่อนแอด้วย แต่ว่าเขาทำเอ๊ะทำไมลูกร้องไห้ตลอด ทำไมล่ะเขาทำเอ๊ะนี่อันนี้สิตัวเองสงสัยตัวเองเหมือนกัน นั่นสิหลวงปู่ก็อยากรู้เหมือนกันทำไมเขาทำเอ๊ะทำไมลูกร้องไห้ อยากรู้ว่าเป็นอะไร ตามความรู้ของหลวงปู่ก็เห็นว่าเข้าใจเอาเองนะว่า คงเป็น สิ่งที่ อยู่ในใจว่า มัน จะเป็นเชิงพ่อตัวเอง ในที นะ เชิงพ่อตัวเองในที เขาบอกเขาว่า ก็รู้สึกดีก็เอาไปปรับปรุง เขาพูดเขาบ่นอะไร ก็ ก็ฟัง แล้วก็ไปแก้ไข แต่ทำไมเราต้องร้องไห้ ก็มันก็รู้สึกว่ามันพอตัวเองว่าเอ๊ะทำไมนะ เราก็เป็นคนดี มันพอตัวเองเราก็ทำดีเขา พี่ๆเขาบอก เราก็ฟังเราก็เอาไปแก้ไขปรับปรุง แต่ทำไม ทำไมเราจะต้องไม่ดี มันลงโทษตัวเองมันพอตัวเอง ทำไมเราจะต้องให้คนอื่นเขา มาว่ามาบ่นมาสอนอยู่เรื่อย นะ
ผมผมพอผมพอนึกออกครับท่าน
เอา
คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ความแคร์ต่อคนอื่นมันจะน้อยกว่าน้อยกว่า แคร์กับคนที่ใกล้ชิดที่เรารักครับ ถ้าคนเป็นพี่เป็นญาติเนี่ยที่เรามีความรักต่อกันนั้นเนี่ย เราจะแคร์เขาให้เขาใส่ใจมากกว่า พอบุคคลที่รักลงโทษเนี่ยความเจ็บมันจะเจ็บกว่าที่คนอื่นเขาตำหนิมาครับเพราะฉะนั้น
เอาก็นี่เพื่อนๆเนี่ย
เขาว่าพี่สาวพี่สาวใช่ไหมที่ว่าโดน
ไม่ไม่ไม่โดนดุไม่ว่าใครแต่ใครอ่ะ
อ๋อ
โดนคนอื่นดุคนอื่นนะ ใครๆแล้วแต่ไม่ใช่พี่ไม่พี่น้องๆด้วย
แสดงว่าเขาแคร์พี่คนนี้มากกว่าใคร
มันหลายๆคน
ครับผม
โดนคนอื่นดุ หรือบ่น บ่นกับตัวเอง ก็ ปรับปรุงสิไม่มีอะไรหรอกก็มันเป็นแล้วก็เหตุปัจจัยมันคงละเอียดลึกซึ้งอยู่ อ่า ก็ดูไม่รุนแรงอะไรนะดูไม่รุนแรงอะไรก็ปรับปรุง ปรับปรุงเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า รู้ว่ามันดีแล้วจะร้องไห้ทำไมล่ะ อย่าขี้แยสิ อย่าขี้โยย ภาษาอีสานขี้โยยขี้แย อย่าขี้โยย อย่าขี้โยยหลาย อ่า อ้าวตอบไปแล้ว
ครับผม
อ้าวไป
ตอน
ทางโน้นน่ะในซูมนี่ดูซิ
ครับ
ใครคิวหนึ่งเอาเลย
ผมเพิ่งนึกได้ว่า แต่ละครั้ง ท่านอาจารย์หนึ่งท่านจะบอกว่าวันนี้ในอดีตจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรา ผมก็เลยอยากจะ กราบนมัสการให้ท่านได้รายงานก่อนเลยครับผมนมัสการครับท่านอาจารย์หนึ่งครับ
ครับท่านการพ่อท่านเจริญธรรมคุณแป้งนะ ได้ยินไหม
อ้าว
ได้ยินครับท่าน
ถ้าพูดถึงที่สาลีเมื่อวันนี้เมื่อปีที่แล้ว ก็มีพิธีฌาปนกิจศพคุณทิศ เด็ดขาด ชาวหินฟ้า
เด็ดขาด
ที่สาลีอโศก
อ๋อ
ครับ ก็ย้อนมาหนึ่งปีก็ครบรอบ
อ่า
หลังจากป่วยพอสมควร แล้วก็เมื่อเจ็ดปีที่แล้วนี่ กองทัพธรรมก็ได้ ร่วมเดิน ไปกับ คุณสุเทพเทือกสุวรรณ นะไปแถวเยาวราช มีคนต้อนรับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ ใช้เวลาเดินแปดชั่วโมง ได้สามกิโลเมตร แล้วก็คุณสุเทพก็นั่งเวลากินข้าวก็นั่งอยู่ที่กลางถนนเหมือนเดิม เป็นวันสุดท้ายที่ ที่ได้เดิน นะฮะ ส่วนวันรุ่งขึ้น ก็เป็นวันปิกนิกแห่งชาติ ตอนนั้นพวกเราไปชุมนุมอยู่บนสะพานพระรามแปดเนี่ย อันนี้ก็เป็นการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่ พ่อท่านได้พาพากระทำ ในทุกๆด้านนะครับด้วยความสงบสันติและอหิงสา ส่วนผมระลึกถึงเมื่อสามสิบปีที่แล้วในงานปลุกเสก พระแท้ๆของพุทธในสมัยนั้นยังจัดอยู่ที่ ศรีสาโศกอยู่ครับ แล้วก็มีอันหนึ่งที่พ่อท่าน ในในวันที่หนึ่งกุมภา ในอดีตนั้นเนี่ย พ่อท่านได้ให้ ให้ธรรมะที่คล้ายๆกับ สโลกธรรมในปีนี้ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ถ้าคนไม่ทำงานก็เดรัจฉานธรรมดา โดยพระท่านแสดงธรรมก่อนฉันครับเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันศุกร์ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว พระท่านเน้นเรื่องภาระโดยมีสโลกธรรมว่า ผู้ไม่เอาภาระอะไรคือผู้ไม่ใช่คน และเทียบกับสัตว์เดรัจฉานบางประเภทแล้วก็ยังสู้มันไม่ได้ ผู้รู้จักภาระและเป็นผู้เอาภาระคือคนแท้ๆผู้มีภาระมากด้วยกิเลสด้วยความโง่ ที่หลงตนว่าเก่งว่าฉลาด คือผู้หาความเสื่อมหาความทุกข์ใส่ตน ผู้รู้จักปลงภาระให้ได้สาระสัจจะ และให้สมตัวสมตน คือผู้ปฏิบัติธรรม ผู้รับภาระแต่น้อยเลี่ยงภาระมาก คือผู้สะสมอบายมุขข้อเกียจคร้าน คือเห็นแก่ตัว ผู้รู้สึกเบาภาระและขนขวายเอาภาระมากขึ้นมากขึ้น คือผู้บรรลุธรรมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ผู้มีภาระมากขึ้นมากขึ้นโดยธรรมคือผู้เจริญขึ้น ผู้ที่มีภาระมากแต่ไม่สับสนวุ่นวายไม่หนักใจไม่ทุกข์ในภาระมากนั้นๆ คือผู้เจริญขึ้นเจริญขึ้น ด้วยอินทรีย์พละแท้ เพราะเจริญด้วยสัพพุริสธรรมเจ็ดจริง ครับ ผมมีคำถามพ่อท่านในการประชุม ในช่วงงานปลุกเสก พ่อท่านได้เรียกสมาชิกชมรมเกษตรอโศกและผู้สนใจประชุมกันที่ลานฟาง ญาติธรรมหลายท่านก็ได้พูดถึงผลงาน นาธรรมชาติที่ไปทำดูว่ามีผลดีแตกต่างกับนาที่ใช้ปักดำใช้สารเคมีอย่างไร บางคนแม้ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ปักดำแต่ยังมีการไถดินซึ่งผลผลิตก็ไม่ต่างกับนาที่ใช้วิธีปักดำพ่อท่านก็ติงว่า เกษตรธรรมชาติจริงไม่พึงมีการไถ คราด ซึ่งเป็นการทำลายดิน ฉะนั้นเราควรกำหนดให้ชัดเจนในการทำเกษตรธรรมชาติว่า แม้จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ก็ไม่ไถไม่คราดด้วย ผมอยากถามพระท่านพระท่านยัง ยืนยันคำนี้อยู่หรือเปล่าครับ ไม่ทราบพระท่านจะจำได้
อะไรมันก็ไม่เที่ยง ก็ ก็ยืนยันได้แต่ว่าเขาจะทำไปมันดีกว่ามันได้มันก็เอา เพราะว่าผู้ที่เขาทำเขาก็ต้องมีความรู้สึกว่า โอ้ทำอย่างนั้นมันส่วนนี้ไม่ได้มันไม่ได้ผลก็เขาเป็นคนทำให้เรากินแต่แต่ไปอะไรกันนักกันนา นะก็ว่าไป นะ มันก็อาจจะได้ทั้งสองใน บางที่ดินมันก็จำเป็นนะ มันต้องไถต้องคลาดต้องอะไรไม่เช่นนั้นมัน มัน ใช้งานไม่ได้จริงๆมันจะแน่นมันจะแข็งมันจะอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้อง ขุดคุยขึ้นมาให้มัน พอที่จะพืชพันธุ์ธัญญาหารอาศัยขึ้นได้ดีไม่เช่นนั้นไม่ทันการ ก็จะปลูกเข้าไปก็จะเกิดก็จะอะไรมันดินแข็งๆโอ้ มันก็ไม่ได้เรื่องเขาก็ต้องทำบ้าง นะ เราจะไปยึดมั่นถือมั่นโดยที่
นั่นแสดง
ไม่ไถไม่อะไรต่ออะไรเลย สักทีเดียวถ้าดินที่ดีๆแล้วก็ไม่ต้องไถอะไร
ครับพ่อท่าน
ครับ
ท่านอาจารย์หนึ่งเด็ดทางลานนามีคำถามของ อีกไหมครับ
มีมีไหม
มีใครจะถามไหม
อ้าวเอานั่นเอาที่ซูมจะรู้ว่าไม่ค่อยมีใครอยากถามแล้วเนาะเดี๋ยวนี้แปลกดี อ่า แม้แต่เนี่ยคำถามในนี้ก็มีสองสามแผ่น
ครับ
เอามีน้องเพนน้องเพนก็จะ
อ้าวดาว ดาวปุจฉา อ้าวเชิญปุจฉาหลวงปู่จะได้วิปัสวิ ปัด
วิสัชนาวิสัชนา
วิสัชนาให้ฟัง
กราบนมัสการค่ะหลวงปู่
เชิญ อ้าวเจริญธรรม
หนูจะหนูจะให้หลวงปู่ดูผลงานที่หนูวาดรูปค่ะ
อ๋ออยากโชว์
อืม
อยากแสดงผลงานไหน เอาโอ้โหจะดูเห็นไหมเนี่ย อ่า จะจะเห็นไหม โอ้โห รูปใครอ่ะ
ในหลวงในหลวงหรือเปล่าในหลวง
ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โอ้โหยังหนูน้อย
ยังหนุ่มยังหนุ่ม
ในหลวงยังกันหนูน้อยเลยจิ้มลิ้มจังเลยในหลวงรัชกาลที่เก้า โนรัชกาลที่เก้า
รูป รูป รูปสมัยยังหนุ่มครับ
แล้วก็ในหลวงรัชกาล ที่สิบค่ะ
อ๋อในหลวงรัชกาลที่สิบ อ้าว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 เออ อ่าอ่าใช้ได้อ่า ศึกษาอ้าวดีศึกษาภาพเหมือน
แล้วก็ ลุงเอกประยุทธ์ค่ะ
โอ้มีแถมลุงประยุทธ์ด้วย อ่า โอ้โหลุงประยุทธ์นี่เหมือนหมอเสมพริ้งพวงแก้วจังเลย เหมือนหมอเสมพริ้งพวงแก้วอ้าวดี <laughs> อ้าว
ค่ะ
อ้าวก็เป็นความสามารถของเด็กๆเขา
อ่า
อ่า
อ่าน้องเพนมีฝีมือนะลุงแป้นชม
อ่า อ่าอ่าลุงแป้นเขาเป็นศิลปินเอกนะ
พอ
เขาชมนะ
เพราะนั้นครับ ตอนที่ท่านสมณะท่านอาจารย์หนึ่ง อ่าน บันทึกเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกประทับใจนะครับ
อืม
สโลกธรรมที่พระท่านให้ที่เกี่ยวกับผู้ ไม่เอาภาระแล้วก็ผู้เอาภาระซะจนมีภาระมาก
อืม
แล้วก็มีผู้ที่เจริญก็คือผู้รู้จักปลงภาระ ผู้บรรลุธรรมคือผู้เอาภาระผู้มีภาระมากแต่ไม่หนักใจ อันนี้อยากจะให้ทีมงานเราไป ไปคำเอาเอาคำเหล่านี้มาเผยแพร่อีกเพราะว่าโลกธรรมนี้ไม่ค่อยได้มาทบทวนเลยนะครับ
อืม
อยากจะให้อันนี้ระบาดไปในสังคมบ้างนะครับ
โอ้ จะมีใครเก็บไว้นอกจากท่านบินบน โอ้ท่านบินบนเก็บไว้แล้วเอามาเปิดเผยมาทบทวน ดีมากเลยทบทวนแล้วก็ดีอ้าว
ครับผม
อ้าวทีนี้อาตมาบ้างในมือนี่ถือไปกับแก๊บกับแก๊บอยู่ในมือนานแล้ว
ตอนนี้ครับผม
อ่าก็ก็ถามมาว่าบาปไหมคะ ถ้าไม่อยากให้ผู้อื่นได้บารมี โอ้ เออ บาปบาป บาปนะ ไม่อยากให้ผู้อื่นได้บารมีบารมีหมายความความคุณงามความดีที่สะสม บารมีเนี่ย หมายถึงคุณงามความดีที่สะสม ไม่ไม่อยากให้คนอื่นมีคุณงามความดีแล้วก็สะสมคุณงามความดีเนี่ยมันไม่เข้าท่าแน่นอน บาปแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควร น่าคิดอย่างนี้ เข้าใจตัวเองเข้าใจไหมตัวเองถามมาว่าบารมีมันคืออะไร มันตรงกับที่หลวงปู่ ให้ความหมายคำว่าบารมีไหมล่ะ หรือว่าหนูต้องหนูเข้าใจว่า บารมีคืออะไรอ่ะ ไม่อยากให้เขาได้มีบารมีได้บารมี อ่า เจ้าของก็ไม่รู้ว่าใครถามไม่บอกชื่อบอกอะไรมาด้วย อ่า อ่าก็อันแรกถ้าถ้าถ้าเข้าใจก็อย่างที่ตอบไปคำตอบนั้นนะ
ครับผม
เอาทีนี้สลับ
ครับ
นั่นน่ะ
ช่วงนี้
ช่วงนั่นน่ะ
มีผู้
แต่ละจอหลายจอ
มีผู้ส่ง คิวมาแล้วว่าอยากจะรายงานเรื่องวันบวรนะครับ
อ้าวเชิญ
ก็มีอยู่สองที่นะฮะที่จะรายงานเรื่องบวรก็มี Santi Asoke กับศีรษะอโศกนะครับ
อ้าว อ้าวเชิญ
เชิญทาง Santi Asoke ก่อนครับ
อ้าวเชิญ